มาแล้วจ้า Rayvan journal EP สิบ ปันก็ได้ปริ้นภาพเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปตัดให้เรียบร้อยเลย อันแรกปันก็จะเริ่มจากหัวข้อก่อนเลยนะ ปันจะเริ่มจากรูปนี้นะคะ เป็นรูปที่น้องใส่ชุดมะเขือเทศนะ ชอบน้องใส่ชุดนี้มากน่ารัก แล้วมันก็จะวาดมะเขือเทศลงไปนะคะ ให้เหมือนกับน้องนั่งอยู่บนมะเขือเทศ อี พี นี้ก็จะเขียนเกี่ยวกับช่วงน้องอายุ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ก็คือช่วงน้องอายุ สาม เดือนนั่นแหละ ช่วงที่น้องอายุ สาม เดือนก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็คือปรับตัวกันเยอะมากทั้งปันแฟนปันแล้วก็น้องเลย อันนี้ปันใช้ปากกาสีอะคริลิกระบายนะคะ เผื่อใครสงสัยนะ ก็คือเนียนกริบระบายเพลินอยู่เด้อว่าไปปันชอบตอนที่ระบายเสร็จมากๆเลยนะคะ ไม่ได้หยิบมาระบายบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือแบบพอได้หยิบมาระบายแล้วก็ happy มากชอบสำหรับปันปันรู้สึกว่าความยากของมันคือสีตอนระบายกับสีตอนแห้งอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ แล้วหัวข้อปันก็ใช้เป็นปากกาเมจิกนะคะ ที่มันเป็นเหมือนแบบกากเพชรกากเพชร metallic metallic ไม่รู้เรียกอะไรอะ glitter สักอย่าง ตรงนี้ปันจะวาดเป็นก้อนเมฆนะ มันจะได้เป็นเรื่องราวเดียวกับรูปที่น้องใส่ชุดดราก้อนบอลนะคะ ชุดนี้เป็นชุดมือสองที่ปันซื้อมาใช่ไหมแต่ว่าแบบไม่เคยได้ให้น้องใส่เลย นี่ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย อันนี้ไประบายพื้นหลังตัวหนังสือเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันโล่งไปไประบายเป็นแบบสีฟ้าอ่อนเลยนะ ง่าย ๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่น้องสามารถนอนเองโดยที่ไม่ต้องใช้จุกหลอกไม่ต้องอุ้มกล่อมได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถนอนยาวได้แล้วด้วย คือสบายขึ้นเยอะมากแล้วปันมีเวลาทำนู่นทำนี่เยอะมาก ภูมิใจในตัวเจ้าหนูมากๆเลยค่ะ แล้วน้องก็เริ่มพยายามที่จะหัวเราะแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงหัวเราะที่ออกมาครั้งแรกคือแบบแปลกมาก แล้วมีรอบนึงตอนที่ปันแบบเล่นปูไต่กับน้องครั้งแรกอะไรเงี้ย น้องก็ขำออกมานะคะ ที่เป็นเสียงหัวเราะจริง ๆ แล้วก็ยาวขึ้นก็คือแบบ happy มากได้ยินเสียงหัวเราะลูก อันนี้ปันจะเอากระดาษมาฉีกทำเป็น background ของรูปภาพนะคะ เพื่อให้แบบมันไม่โล่งจนเกินไปนะ แล้วตรงนี้ปันจะแปะภาพที่ปันตื่นมาแล้วเจอหน้าน้องหันมายิ้มให้ทุกเช้าแบบนี้เลย คือแบบชื่นใจมาก หน้าตาของเด็กนอนหลับเต็มอิ่มนะคะ อันนี้หลังคลอดปันผมร่วงหนักมากก็เลยไปตัดผมมานะคะ ปันก็เลยจะแปะเป็นรูปคู่ปันกับลูก แล้วก็เอารูปคู่แฟนกับลูกมาด้วยนะ มันจะได้เป็นแบบเหมือนแพ็กเกจรูปคู่ ในทุกๆเดือนปันก็จะพยายามมีรูปปันคู่กับลูก หรือว่ารูปแฟนปันคู่กับลูกนะ จะได้เห็นความแตกต่างหรือการเปลี่ยนแปลงของทั้งพ่อและแม่แล้วก็ลูกเลยนะคะ เนื่องจากปันเขียนค่อนข้างยาวนะคะ ก็เลยจะมีการไฮไลท์ประโยคสำคัญสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญเอาไว้นะ แล้วตรงนี้ปันก็จะเอาสติกเกอร์ที่มันเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะ มาแปะเอาไว้เป็นพื้นหลังสำหรับการแปะรูปอีกเช่นเคย สติกเกอร์นี้ปันสอยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่เคยได้ใช้เลยก็เลยเอามาลองใช้ครั้งแรกชอบมาก อันนี้ก็จะเป็นภาพพี่ๆหมาๆเขานะ พากันมาแอบดูน้อง ตรงส่วนนี้ปันก็จะทำเป็นเหมือนภาพการ์ตูนช่องนะ อันนี้ปันก็เพื่อไม่ให้มันดูโล่งไปนะคะ วาดหน้าตัวเองเป็นการ์ตูนเข้าไป ก็วาดแบบง่ายๆไปเลยนะคะ คือภาพเซตนี้ที่ปันกำลังจะเอามาแปะ คือภาพที่น้องกำลังเล่นตุ๊กตาที่มันมีด้านหนึ่งเป็นกระจกอยู่ แล้วน้องก็เหมือนอมเล่นเลียเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วปันก็เหมือนหันไปเห็น แล้วมันน่ารักมากปันก็เลยถ่ายเก็บไว้นะคะ ดีใจมากที่ถ่ายเก็บไว้ทัน ตอนปันลงรูปเซตนี้ไปใช่ไหมมีคนคิดว่าปันทำตุ๊กตาหน้าน้องด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นกระจกนะทุกคน เอ็นดูมากเพื่อนปันบอกว่า เด็กอะไรเป็นมีมได้ตลอดเลย <laughs> และอันนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นที่สองนะ ปันก็จะทำเป็นเหมือนภาพโปรแกรม Photoshop นะคะ ตรงนี้ปันก็จะเขียนเล่าถึงการออกแบบลายเสื้อที่เป็นหน้าน้องครั้งแรก แล้วก็ได้เอาลายนี้ไปทำเป็นกระเป๋าให้ย่าๆเขาใช้ด้วย แล้วคือคลิปยาวมากทุกคนไม่รู้จะมีใครดูจบไหมนะ และรูปใหญ่อันนี้คือปันชอบมากน้องทำหน้าตลกมาก และเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นน้องทำหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย รู้สึกโชคดีมากที่ถ่ายเก็บไว้ได้ทัน อันนี้นางฟอร์มนะคะ ถือหนังสือนิทานอ่านเอง <laughs> ตรงพื้นที่โล่งๆปันก็จะวาดเป็นโคมไฟนะคะ เหมือนแบบกำลังอ่านนิทานอยู่ มีโคมไฟตั้งอะไรแบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะคะ ปันก็จะตกแต่งให้เต็มพื้นที่เลย เพราะว่ามันแบบ ติดตกแต่งให้มันเต็มให้มันแน่นอะปันก็จะเน้นขีดขีดเขียนเขียนอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ แล้วก็มีลงสีบ้างให้มันดูไม่โล่ง แล้วก็ติดสติกเกอร์เป็นการปิดจบค่ะ แล้วคือปันซื้อสติกเกอร์เยอะมากไม่ค่อยได้หยิบออกมาใช้เลย เนี่ยพอทำ journal ก็ได้มีโอกาสหยิบออกมาใช้นะคะ น่ารักมาก และ journal สามถึงสี่ เดือนทั้งสองแผ่นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้นะคะปันก็จะให้ดูภาพรวมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ชอบมากเอาจริงๆพอปันทำ journal ไปเรื่อยๆมันก็แอบมีความรู้สึกว่าคิดไม่ค่อยออกนะคะ ว่าจะทำออกมาเป็นแบบไหนดี แต่ว่าก็พยายามคิดอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะ และภาพ Photoshop อันนั้นคือปันวาดเป็นเหมือนโซนโต๊ะทำงานปันเลยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เก็บใส่แฟ้มความทรงจำเป็นแฟ้มที่มีแต่ความทรงจำจริงๆนะทุกคนใครดูมาตั้งแต่ อี พี แรกจะรู้เลย และคลิปคือยาวมาก ใครดูมาจนถึงตอนนี้คอมเมนต์เลขสามบอกปันทีนะคะ แล้วปันคือดองมากนะคะ ตอนนี้น้องกำลังจะหกเดือนแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งทำถึงน้องตอนสามเดือนเอง เดี๋ยวจะรีบมาต่อให้นะคะ บ๊ายบาย